ใช่ไหม
วันนี้ ติดตั้งปั๊มหอยโข่ง
อ๋อจริงใช้สายยางรัดก็ได้พี่
ที่อำเภอเดิมบาง
ใช้สายยางรัดแล้วก็ตอบแน่นหน่อยก็ได้
บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
หรือว่าทำไงก็ได้นี่มันแน่น
ปั๊มหอยโข่งสองแรงสองนิ้ว
งานมันรั่ว แต่นี่หลวมไปก็ไม่รั่วพี่
ดูดจากคลองชลประทานนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งเช้า แดดดีครับวันนี้น้ำออกดีครับ กินกระแสอยู่ที่สี่แอมป์ ตามสเปคของมอเตอร์นะครับ ครับมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่กว่าธรรมดา เป็นน้องๆของมิตซูตัวนี้ นะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมดาทั่วๆไปราคาจะถูกกว่านี้ นะครับ
นี่มอเตอร์ใช้สำหรับ
ครับนี่คนนี้เป็นพี่ดาครับที่ติดต่อมา
นี่ใช้ใช้สำหรับของของ
ทำ ครับพี่ดาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดา
สวัสดีค่ะ
เป็นไงพี่ดาพอใจยังครับ
ค่ะ ก็รู้สึก น่าจะสบายขึ้นเนาะไม่ต้องออกแรงเยอะ
<laughs> ครับ
<laughs>
จ่ายเงินครั้งเดียวเนาะพี่ดาเนาะ
จ้ะ
เพราะที่นี่ไม่มีไฟฟ้า
จ่ายเงินครั้งเดียว
เพราะที่นี่ไฟฟ้ามาไม่ถึง
<laughs> มาไม่ถึงเนาะเดี๋ยวอนาคตพี่ดาก็จะเอาแสงสว่างอีก
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ให้เขาขยายเขตแล้วก็ค่อยว่ากัน
ไม่ต้องขยายเขตอะพี่ดาเอาโซล่าเซลล์เลย
อ๋อโซลาร์เซลล์ได้ได้
<laughs> ครับผมเนาะ ครับก็ขอบคุณพี่ดามากครับพี่ดาครับที่นี่จริงๆแล้วพี่ดาไม่ได้อยู่นี่เนาะ
อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองสุพรรณ
อันนี้มันเขต เขตเอ่ออำเภอหันคา
อำเภอหันคาครับ
จังหวัดชัยนาท
ครับ
ค่ะ
วันนี้พี่ดาลงสองอย่างเลยเนาะ submerse ด้วย
ค่ะ submerse ด้วย แล้วก็
แล้วก็ปั๊มหอยโข่ง
ปั๊มหอยโข่ง
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ใช้โซล่าเซลล์ชุดเดียว
ค่ะชุดเดียวค่ะ
ใช้สลับ นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะทำสลับให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณพี่ดามากครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จากโซล่าเซลล์แปดแผงนะครับที่เราขึ้นเมื่อวานนี้นะครับอยู่บนหลังคา เดี๋ยวผมพาดูแผงโซล่าเซลล์ไม่แน่ใจเห็นไหมครับ นี่ครับแผงโซล่าเซลล์อยู่บนหลังคานะครับ สนใจสอบถามได้ครับศูนย์แปดเก้าสองเจ็ดสอง
ต้องถ่ายตู้ตัวได้ป่ะ
สอง
ถ่ายตู้ตัวได้ป่ะ
สี่สี่สาม ครับ สวัสดีครับ